สวัสดีครับพี่น้องชาวช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยที่เคารพทุกท่านครับผมครับมื้อนี้ลุงชวนนำเสนอนะครับบรรยากาศที่พี่น้องได้ให้ความสนอกสนใจได้มาเยี่ยมชมสวนนะครับมาเบิ่งสวนผสมผสานหลากหลายไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับ ครับพี่น้องสวนลุงชวนที่เคารพทุกท่านครับมื้อนี้ได้รับเกียรติจากคุณครูแมวคุณครูธัญธรทัพเพชรนะครับกับหมู่ที่เป็นราชการอยู่ในจังหวัดมาจากไสเนาะครับเนี่ย
วัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ๋อวัฒนธรรมจังหวัดนะครับได้ให้เกียรติสวนลุงชวนได้มาแก้ผ้าอินทผลัมโชว์ประมาณ25นี่ตัดจันได้เลยครับนี่จันนี่
ขอเชิญเชิญนะคะโอ้ไม่เคยเห็นนะเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแมวหรือว่าดีเจแมวดีเจน้องแมวสาวสวยอารมณ์ดีนะคะ จะพามาชิมอินทผลัมพร้อมกับท่านผู้ประสานงานวัฒนธรรมอำเภอบำเหน็จนรงค์นะคะ วันนี้ได้มาแวะเยี่ยมชมสวนอินทผลัมของลุงชวน YouTube อะไรนะคะลุงชวน
สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม
สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย ไม่ใช่คิดไปเรื่อยนะคะ เนี่ยคิดแล้วมันได้เงินด้วย ได้ความอร่อย ได้ความสมบูรณ์ของอินทผลัมซึ่งมองดูแล้วเนี่ย ปีที่แล้วดีเจน้องแมวก็มานะคะคุณแมวก็มาปีนี้มาอีกครั้งหนึ่งมาครั้งนี้ปีนี้รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการกว่าปีที่แล้วและรสชาติของอินทผลัมเนี่ยอร่อยแล้วก็กรอบนะคะ เชิญชวนทุกท่านมาชิมค่ะ รู้สึกว่าปีนี้จะทำแบบบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
ใช่ครับถ้า
อิ่มละ150
ต้องการจะชิมอิ่มกินอิ่ม150ลุงชวนยินดีให้บริการครับ แต่ก็ตามใจครับ
ห่อได้ไหมจะได้นำชะลอมาด้วย
ไม่ถ้าห่อก็คือซื้อครับ
ซื้อกลับบ้าน
ใช่
กิโลละเท่าไหร่คะ
กิโลละ200 บาทครับ ปีนี้เปิดไว้ต่ำสุดของสวนอินทผลัมแล้วครับเพราะว่าสวนอื่นเขาจะ250 300 350ตามพรีเมียมตามเกรดของลูกอินทผลัมแต่ลูกของลุงชวนไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ปีนี้
นะคะ
ปลอดสารพิษด้วยนะคะ
ปลอดสารครับไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงแม้แต่ครั้งเดียวครับ
ชิมให้ดูเลยนะคะกรอบอร่อยมาก
หวานหอมด้วยมีกลิ่นเหมือนกะทิเหมือนกะทิ
บอกหมายเลขโทรศัพท์ด้วยค่ะลุงชวน
0899486585เด้อพี่น้อง
อีกครั้งหนึ่ง
จองได้ครับ 0899486585เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างจอเลยครับผม
จอให้ท่านวัฒนธรรมพูดหน่อย
ค่ะ ได้ชิมรสชาติแล้วนะคะ อร่อยถูกปากไม่เหมือนใครค่ะที่นี่หวานหอมกรอบอร่อย
ที่สำคัญคือได้กินคาต้น
ใช่ค่ะ อย่างนี้ก็ได้
ได้เปิดผ้ากิน
แก้ผ้ากิน
แก้ผ้ากินค่ะแก้ผ้ากินค่ะ
หมายถึงแก้
นี่คือข้อผมคิดว่าจะเอาสวนลุงชวนเนี่ยคือตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่คิดอะไรคิดง่ายๆแล้วสิ่งที่สำคัญคือมิตรภาพมันหาซื้อไม่ได้ใครมาสวนลุงชวนผมอยากจะให้มีความประทับใจกลับไปแล้วไปบอกต่ออย่างมีความภาคภูมิใจนี่คือจุดหมายของเราต่างหากฝันของผมคือฝันที่ต้องการมิตรต้องการ
ที่ตั้งของสวนค่ะ
บ้านห้วยยายจิ๋วตำบลห้วยยายจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับผม
หลายท่านนะที่มีความตั้งใจจะไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวแวะสวนลุงชวนก่อนนะคะ แล้วก็ไปทุ่งดอกกระเจียวก็ยังได้นะคะ แล้วก็ทันด้วยมันเส้นทางที่ผ่านเนาะจาก เรารู้สึกถนนเส้นนี้จะเป็น 205
205 ครับ 205
ค่ะ
เส้นทางผ่านระหว่างเทพสถิตหนองบัวโคกครับผมเส้น
ค่ะ
205
ค่ะ
เส้นสุราษฎร์นารายณ์นะครับ ก็คลิปนี้ยังไงก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ อาจารย์ทั้งสองนะครับ ที่ได้ให้ความให้กำลังใจกับสวนลุงชวนนะครับ แล้วก็เชิญชวนพี่น้องสำหรับลุงชวนเองก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคณะทุกคนทุกรุ่นทุกวัยทุกเพศทุกวัยหมูหมากาไก่เอาเข้ามาได้เบิดนะครับ
โอ้มาได้หมดเนาะ
บ่ได้ยึดติดกับอหย่างเลยครับบ่มีกฎบ่มีกติกา
ค่ะ
กติกาคือว่ามาแล้วขอให้ได้ซิมจากต้นแล้วก็ซื้อกลับบ้านอุดหนุนลุงชวนอุดหนุนเกษตรกร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับผู้สาวงามสองท่านนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์สวนลุงชวนสวัสดีครับ ครับสำหรับสวนลุงชวนช่วงนี้นะครับ อินทผลัมนี่ก็สุกแล้วนะครับ กินได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการตัดทั้งจันนี่มันบ่ทันตัดได้นะครับเพราะว่าอายุเขาบ่ทันได้ครบ150มื้อเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจก็มาเที่ยวมาชมได้ยังมีได้ช็อปอยู่นะครับเนาะหากแต่ว่าจะช็อปเป็นพวงบ่ได้นะครับ แต่ว่าถ้ารับได้ก็ตัดให้นะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ